อ่ะ อีก10ซองครับวันนี้ตุลาการไซเบอร์ เมื่อวานเราได้ ชมพูไปแล้วเนาะได้ Prime Catcher ไปขายไปแล้วครับ800ราคาลง ครับปล่อย900เงียบกิ๊บมีคนพอบอก850คนมาต่อขอ800ก็เลยให้ไปเลยเพราะว่า ราคามันร่วงเร็วมันของมันออกมาเยอะอะ ตามตลาดนะ สภาพตลาดยิ่งกว่าตลาดหุ้นตลาดการ์ดนี่แหละ ขึ้นลงแบบ คาดเดายาก มันไม่รู้ไงว่าชุดต่อไปออกมาแล้วมันจะ ทำให้การ์ดเก่าๆเรา มีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวิบวับมาแล้วนะครับอันนี้เรายังไม่มี SR UR SAR ออกนะ ก็ลุ้นได้ ชิคิจิกะ เดนจิมูชิอันนี้น่าจะการ์ด R แหละมักแม็ก เอลิเคเบิล นะฮะอ๋อมิไลดอนโอเค50 บาทได้ไหม ประมาณเนี้ย50 บาท มิไลดอนคนใช้กันอยู่เหมือนกัน เป็นโปเกมอนอนาคต นะฮะ การ์ด R ที่ต้องให้มูลค่าหน่อย ปล่อยได้ ขาวล้วนฮะ อาโนคุสะ เอเลบู คิริลิกิ อ้าวมิสเอเนจีนี่15 บาท รอยล้อเหล็ก มิสเอเนจี15 บาทได้ ถ้า ไม่รู้นะเก็บไว้ก่อนไอ้พวกการพลังงาน ไอ้การ พลังงานพิเศษ ขาวล้วน ดันเบล ทานิโบ วิทินี่เคนโฮโล บูสเอเนจีอนาคตเอามา เก็บไว้ก่อนนะใช้ว่าไม่รู้ อุ้ยชนเลย หลัก10 บาทประมาณนี้ จะพอขายได้บ้าง2ที่3โอ้โหเรา ขาวล้วนไปเพียบ ทองเลยไหม กรอบ อันนี้น่าจะ RR นะอาซานัน เอเนโคสไตร์ เมบูคิจิกะโอ้ย อะไรวะ SR RR RR ครับ เอ้าศิลาเหล็กมาอีกแล้ว ศิลาเหล็กมาอีกใบ ทำไมไม่ได้หัวเหล็กเลยวะ โอ้ยไม่เคยได้หัวเหล็กเลยอะ งงมากเลย เปิดยังไงก็ไม่ได้หัวเหล็กขอ SAR ไปเลยไหมหัวเหล็ก ตัวสีฟ้าเนี่ยไอใบด่างเหล็กนี่มีใบมีตัวเดียวมี RR นี่แหละ ศิลาเหล็กเนี่ยมีครบเลย มี SAR ด้วย SR ไม่มีมั้งSR ไม่มีมี SAR เลยอาบุรี การ์ดขาวล้วนนะครับเซเลม คิโนโคโค เมทากรอส เบลาคาสุ ไปแล้ว ได้การ์ด RR กับ R โอ้โห5ซองนี่ ตึงเครียด น่าจะ AR มั้ง เนี่ยฮีทเพราะกรอบมันเข้มๆคุนุกิดามะกรอบด้านพิกาชู เคนโฮโลน่าจะ AR แหละ นะ AR เป็นอะไรวะเนี่ย อาบุรี แต่รูปมันสวยอยู่นะ อาบุรี เคนโฮโลไม่ใช่ อาบุรีคือตัวผึ้ง เหมือนผีเสื้อดิผีเสื้อเหมือนผีเสื้อผสมไก่ลูกเจี๊ยบ ประมาณนั้น AR มันหนึ่งใบ มันเป็นตัวไม่ใช้พอสะสมก็คงจะได้ประมาณ หลัก50 บาทเอาเต็มที่ หลักประมาณนี้มันไม่แพงมันเป็นตัวที่มันไม่ได้ใช้งาน AR ก็จะไม่ค่อยราคาเท่าไหร่ น่าจะวิบวับอีกใบ เนียบี อาโกจิมูชิ เมแทง ความจริงใจของเบล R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  ฮัตซัม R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  ฮัตซัม อ้าวเฮ้ย งง R R ฮัตซัมมาอีกฮัตซัมก็มีคนใช้อยู่นะพวกสไตร์ แต่ราคาไม่แรงนะพวกใบนี้เก่งก็ หลักสิบ บาท อีก3ซองแล้วนะครับ SI ไม่ออกเนาะอาจจะได้ลุ้นถึงพรุ่งนี้เลย ลุยกันไป พรุ่งนี้เดี๋ยว อาจจะมาครับอยู่กล่องซองสุดท้ายหรือเปล่า ไม่มีนะขาววิกตินี่โอโนฮานะเอนิโค รอยล้อเหล็ก ฟูเมทัลแลบไม่ใครใช้เลยฟูเมทัลแลบไม่มีประโยชน์ โปเกมอนอนาคตมีไม่กี่ตัวไง โอ้โห ขาวฮะ ไรชู อาโนคุสะ มาเมพัตโตะ ดาดาริน ควาทาหนักอึ้ง โอ้โห ไปอย่างไว 10 ซองได้ ได้การ์ดแปลกเลยแค่การ์ด rare ขึ้นมีมาอยู่สี่ใบเองเหรอ ครึ่งครึ่งเลยเหรอ วิบวับน่าจะการ์ด R แหละ ฮาเซเรม ซาเลม ทาเนโบ ฮาโทโบ เซราโอรา การ์ด R แหละ การ์ดหนามเหล็ก ไอ้นี่ก็เยอะเหลือเกิน ใบที่สี่แล้วมั้งเนี่ย หนามเหล็ก อ่ะ สรุปฮะ ได้อะไรอ๋อได้การ์ดสีมี Mid Energy กับ Boost Energy อนาคต ได้ AR หนึ่งใบอาบูรี สวยอยู่ รูปสวย ได้ RR สองใบครับฮัสซัมกับศิลาเหล็ก แล้วก็ R สองใบ มีหนามเหล็กกับมิไลดอน โอเค ตามนี้จ้า